สวัสดีค่ะ เราพบกับนัทขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ ที่ช่องนัทขายฟอร์ดค่ะ วันนี้นัทขายฟอร์ดนะคะ ก็จะพามาชมนะคะรถ Everest sport นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจ B ด้วยค่ะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 1,565,000 บาทค่ะ บวกค่าสีพิเศษเพิ่ม 12,000 บาท ก็จะเป็นราคา 1,577,000 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ ตัวนี้เพิ่มออปชั่นฟังก์ชันมาเทียบเท่ากับตัวท็อปเลยค่ะ ต่างกันแค่เครื่องยนต์ค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าคันนี้นัทแต่งอะไรให้กับพี่ปาริชาติบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ค่ะ เป็นกระจังหน้า Victor ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีใส่กันชนหน้านะคะ ชุดแต่งตัวนี้เป็นเรียกว่าชุดแต่ง Rider นะคะจะได้แบบมีกันชนหน้าแล้วก็มีกันชนท้ายค่ะแล้วหล่อแบบนี้เลยค่ะ เป็นชุดแต่งที่ลงตัวเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกแบบชุดแต่งเองค่ะ แล้วก็ลูกค้ายังเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ จากเดิมของรุ่นสปอร์ตนะคะ จะเป็นล้อสีดำเงา แต่ตัวนี้เปลี่ยนใหม่เป็นสีของรุ่นตัวท็อปค่ะ รุ่นไทเทเนียมค่ะ ตัวนี้ก็ลงตัวสุดๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะว่าด้านหลังของชุดแต่งตัวนี้เป็นแบบไหน มาดูกันค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีสเกิร์ตหลังให้แบบนี้ค่ะ มีท่อคู่ให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีพิเศษของชุดแต่งตัวนี้นะคะ จะมีแบบสีแดงตัดค่ะ จะค่อนข้างที่จะสวยเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้แต่งรถหล่อๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อนัทเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 090-3959536 ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นัทหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ